วันนี้จะเก็บเรื่องราวของเสาวรสมาฝากเพื่อนๆนะครับ เรื่องของการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เป็น EP 2 แล้วนะครับ เพื่อนๆครับต้นเสาวรสที่ปลูกเราจะปลูกแค่ต้นเดียวนะครับเพื่อนๆ แต่ระหว่างขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆ เราจะเด็ดกิ่งข้างออกหมดเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อให้เขาได้ขึ้นมาสู่ยอดแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก่อนถึงค้างเพื่อนๆ10 เซนติเมตรนะครับ เราก็จะเด็ดยอดออกนะครับเพื่อนๆกิ่งเสาวรสก็จะแตกไปข้างบนนี้นะครับประมาณ 4-5 กิ่งนะครับ เพื่อให้เขาไปเจริญเติบโตข้างบนครับ ด้านล่าง ก็จะปล่อยโล่งๆแบบนี้นะครับ ระยะเคียงระยะห่างของเสารถก็อยู่ประมาณ 4 เมตรนะครับเพื่อนๆ ซึ่งปลูกเรียงกันไปเลยนะครับ ในการตั้งเสาด้านล่างเพื่อนๆ ห่างกันระยะ 4 เมตรนะครับเพื่อนๆ เพื่อเราจะได้จัดการได้ง่ายนะครับ โครงสร้างด้านบนเพื่อนๆ จะทำด้วยไม้ไผ่และขึงเชือกนะครับเพื่อนๆ ส่วนเพื่อนๆจะใช้เหล็กหรือว่าใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ เพื่อความแข็งแรงอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ นี่ก็เป็นแปลงเสาวรสปีที่2หรือรุ่นที่2ที่ทำนะครับ วันนี้เก็บเรื่องราวดีๆมาฝาก ก็ยังมีรายละเอียดอีกครับ เดี๋ยวไปชมครับ ในระยะ1ไร่เพื่อนๆ จะปลูกเสาวรสได้ 70-100 ต้นเลยก็ได้นะครับ เผื่อขาดเผื่อเหลือนะครับเพื่อนๆ ตรงหัวหลักด้านบนเพื่อนๆ เราจะใช้เหล็กนะครับ งอแล้วก็รับแบบนี้นะครับ เพื่อรับไม้ไผ่และใช้ลวดมัดนะครับ ระหว่างร่องนะครับเพื่อนๆ เราจะทำทางน้ำไว้แบบนี้นะครับ เพื่อเวลาฝนตก เพื่อระบายน้ำได้ดีนะครับเพื่อนๆ เสาวรสชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะนะครับผู้ที่ปลูกเสาวรสทราบกันดีว่าเสาวรสนี่จะมาจากเชื้อราจากรากและจากใบนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เพื่อนๆปลูกอย่าปลูกในที่ลุ่มที่มีน้ำขัง ควรจะปลูกพื้นที่ที่ไม่มีน้ำขังนะครับ หรือมีวิธีจัดการแปลงแบบผมก็ได้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับเพื่อนๆ เรื่องของการปลูกเสาวรสนะครับ เพื่อเพื่อนๆมั่นใจเลยนะว่า การปลูกเสาวรสไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แล้วก็เป็นรายได้ เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ ก่อนที่เสาวรสจะได้รับประทานเพื่อนๆระหว่างร่องเราปลูกอะไรไว้ครับ ก่อนเสาวรสจะได้รับประทานเพื่อนๆปลูกผักชีนะครับเพื่อนๆ หรือหอมก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกที่จะปลูกผักชีกับเพื่อนนะครับ เพื่อว่าเราจะได้มีรายได้ในการที่นะครับทำเกษตรต้องมีหลากหลายนะครับเพื่อนๆเห็นไหมผักชีก็ถอนได้แล้วนะครับเพื่อนๆ การวางระบบน้ำเราจะมีท่อเมนนะครับ อยู่รอบนอกเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นท่อ2นิ้วก็ได้3นิ้วก็ได้นะครับ แล้วใช้วาล์วนะครับเพื่อนๆ เดินเข้าไปในร่องของเสาวรสนะครับ สปริงเกอร์4คูณ4นะครับเพื่อนๆเพื่ออะไร สปริงเกอร์จะออกข้างละ2เมตรนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เห็นว่าน้ำเนี่ยชุ่มทั้ง2เมตรเลยนะครับ ควบคุมพื้นที่ ระหว่างต้นพอดีนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนที่ปลูกเสาวรส หรือปลูกพืชอื่นที่ใช้ค้างด้วยกันนะครับ ก่อนจะได้พืช หลักเรามาได้ ต้นหอมผักชีก่อนนะครับ วันนี้เก็บเรื่องราวดีๆของเสาวรสมาฝากเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ